แล้วเรากลับมากับ อี พี สองนะกับซีรีส์พี่หนึ่งโซโล่แรงมุ่งสู่ Conqueror และตอนนี้เราอยู่ที่คอมสองนะครับ ทั้งหมดสองดาวนะครับ เวทป่าไหมโซโล่แรงผมว่าเวทป่าได้วะ ต้องรอสักนิดหนึ่งยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกเจ็ดยี่สิบแปดโอเคไป สวย ยิง ไปวะ อย่าไปอย่าไป โคตรเสียทรง ว้าเชี่ยอะไรแรงกันวะ อย่าไป ตายมึง สวยเฮ้ยเราไม่เคลียร์บนอ่ะ ผมไม่ชอบเลยลูกแกนี้เนี่ย โอ้ย เป็นเบาไปหน่อย เพื่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ต้องหาจังหวะจากคนดีๆป่าก็สู้ไม่ไหว คนนั้นก็สู้ไม่ไหว เพื่ออะไรวะเนี่ย โอ้ ไอ้บ้ามึงจะวาบทำไมโอ้ เอฟ เค หนึ่งคนละ นี้เป็นสี่ต่อห้าแล้ววะ ก็ต้องรอจังหวะนะครับตอนนี้ไม่เป็นไรสู้ต่อไป หยานรวมหยานรวม หยาน ตาย โอเคนะ หยานก็ปล่อยหยานไป เราไปคอมโบกับวิล่านะครับ วิล่าพอเกิดอยู่ล้างเอลสูแล้วก็ซับคอมโบกัน โอเคอยู่ พุ่มเดิมมึงอะ เล่นแม่ง สวยพุ่มเดิมสามสองสามสามไปละ ไม่แดกกูเอาว่าเอาว่ารวมรวมรวม น้อยน้อยน้อย น้ำมังกรวะ โอเคงั้นดักของเรา ตาย ไหวโยไหวโย ไม่ถึงเฉยเลย พอพอพอ ตั้งรับตั้งรับกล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 ับ ง่ายนั่นง่ายนั่นง่ายโอ้ย ตาย ห้าวนักห้าวนัก เริ่มเลยครับเว้ยอะไรอ่ะ อืม ศึกติดโล่อีกต่างหาก เพื่อนเอามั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 นเอาให้ตายเอาให้ตาย โอเค อยู่ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่สิบแปดต่อยี่สิบนะฮะผมว่าพอสูสีว่ะ นี่อย่าลืมว่าเราเล่นกันสี่คนนะ ไปวะ ชิบหายแล้วกู หายไปก่อนหายไปก่อน แย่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 อันนี้แย่ ไม่ถึงว่ะ สวยเพื่อนดิ เป็นไรไหวอยู่ดีมากดีมาก อย่าพวกมันกลับว่ะอย่าพวกมันกลับว่ะ สวยเพื่อน ก็ยกมองหายตัวเข้ามาใส่ดีมาก ดีมาก อืม อืม ตัวตัวเบ้าตัวตัวเบ้าเอาละ ต้องปล่อยต้องปล่อย อย่าตาย หน่อยวะ กำลังเอาแล้วนะเพื่อน ใช้มันได้จริงเหรอ โอ้ ไปวะ ไม่ไหวแล้ว โอ้ยไม่มาเลย ต้องยอมว่ะไม่งั้นผมตาย ต้อง ไม่ แรงว่ะแรงว่ะโอ้ยตาย แรงไปเปล่า จริงอันนี้คือการเช็คพุ่มว่ะ ไม่ใช่นาคอสด้วยว่ะชี้ โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เกมนี้จะแพ้เหรอเนี่ย ไม่น่าเกิดทัน โอ้โห ก็เองไม่เอาดาร์กอ่ะ ไอ้แยกทำไมก็ไม่รู้ เออ อืม โอเคไม่เสียดาวแล้วครับแม่เกมแรก ไม่เสียดาวนอกจากเพื่อน เอ เอฟ เค มาดิวะชีชีมาดิมาดิชี มาดิ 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 มาดิสปิเกอร์ เฮ้ยไกลมาหน่อยสปิเกอร์เจ๊ข้างบนไม่ได้วะงง ตาย ถ้างั้นผมได้เปรียบก็เอาเลย มังกรตอนนี้ก่อนที่มันจะไม่มีในชีวิต มังกร มีหรือเปล่าแต่มันจะเปลี่ยนที่ ชีชีมันต้องเอาผมวะ มาดิวะมาดิวะมาดิวะ มาดิวะ มาดิวะมาดิวะ อืมนิดเดียว ชีชีดักแน่โดนชีชีดักแน่โอ้ย โอ้เชี่ยอะไรเนี่ยซีหนักมากมันเอาดักสเลนเยอร์กันอยู่วะ เอาดักสเลนเยอร์กันอยู่วะเพื่อน ชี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 ตายชีชี ตาย มาดิมาดิมาดิกูมึงอะ มาดิมาดิ สวย ก็ขอแล้วกัน ต้องแย่งบัฟฟ้าสนิทมา ให้มันมีบัฟฟ้า ให้มีบัฟฟ้าใช้ สวยครับ อันนี้โผล่ก็โผล่นอกกำแพงก่อนเดี๋ยวมันจะผลักเราเข้ากำแพง ไม่ดีไม่ดีไม่ดี สวยเพื่อนสวย อืมนี่ขนาดกูโอ้โหไม่ไงอะไรวะเนี่ย สวย ต้องร้องไห้แล้วแน่ โดนโอเคไม่เท่าไหร่ เฮ้ยเกือบตาย ผมนี่เจ็ดวิ โอเค โอ้เชี่ยอะไรเนี่ย เห็นวะ โอ้เยอะชิบหายเลย สวยเพื่อน ทำดิ ไม่ต้องป้อมได้ทุกคนอันนี้ สวยสมัยสวยสมัยเก่งมาก ชีชีมาชีชีมาสวยเพื่อนเล่นชีชีมัน คนนึงเข้าไว้คนนึงเข้าไว้เพื่อนที่คนนึงเข้าไว้ สวยเพื่อนสวยเพื่อน ฟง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  อืมกูตายได้ไงวะ สวยไม่เป็นไรคุ้ม เอาแล้วไง ฟัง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 บ้านหลังนี้ต้องเสร็จ ป้อมล่างขอป้อมล่าง เนี่ยที่เอาป้อมล่างเท่านั้น โอ้โหฟังฟังเรียบร้อยไปป้อมล่างไปเรียบร้อยเพื่อน เดี๋ยวกูโดนจับแล้วเพื่อนกูโดนจับแล้ว อืมเสียจับเสียจับ เตอร์เสียจับ เอาเบ้าเตอร์เสียจับ เตอร์ เฮ้ยมันเอาจัดเลยวะ มาเลยวะมึง มาเลยวะมึงมาเลยวะมาแล้ว สวย ทำแบบนี้ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับคือถ้ามีทีคิวแครี่หรืออะไรก็ตามจะอยู่คนเดียวครับ ไปไหนกันแล้ววะ เอาชิปมาแล้วมันเนียนจัดมันไป ตามทาง สวย เรียบร้อย แค่ว่าต้องโชว์ฝีมือนะครับใช้พกแปลกครับเกมนี้ ถ้าใครอยากได้ skin เปิดหน้าของโนสุเกะนี่ต้องเติมแบบเติมทุกแพ็คของ ดาบพิฆาตอสูรนะครับถึงจะได้ แต่ก็มีแจกฟรีไอใส่หมูป่า แต่ถ้าถอดหน้ากากต้องเติม ไม่อยากได้เหลือเกินแต่ไม่มีตังค์ เดินอ้อมมา เห็นปะ เห็นปะ นะ พนิดโยพนิดโยพนิดโย ฟัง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  สวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอาจารย์นิด เฮ้ยเอาเอาเล่นมัน เล่นมันเล่นมันเล่นมัน อย่าหวังอย่าหวังโอ้ยเชี่ยเอ้ยกูไม่ได้ฟ้าคืน เอาดิเอาดิ เอาดิสวย โอ้ยเชี่ยกูโดนกูโดนกูโดนช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย อยากได้วะ สวยเพื่อน สวยเพื่อน โอ้ยมึงไม่รวมวะช่วยหน่อย ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย เปรียบวะช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย โอ้ไม่ไหววะงั้น ไม่งั้นมาช่วยกูเลย สวย สวย หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่ง ลอยมันลอยมันลอยมัน ไม่ลอยวะ จัดหนักกันวะจัดหนักจัดเต็มวะ นักบวกโนหนึ่งนักบวกโนหนึ่ง ห้าสี่ สาม หึมันมันนานขนาดนี้วะ เฮ้ย แปดแปดแล้วเฮ้ย นานไปเปล่า โอ้ โอ้เชี่ยเฮ้ย เชี่ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่กูไม่ตายมาแล้วกูไม่ตายกูยังไม่ตายสวย ล้มหน่อยล้มหน่อย ช่วยกูเถอะ โอ้มึงไม่เอากันวะเนี่ย โอ้โห ช่วยกูเถอะ ใช่ไหม ไม่ สนใจแล้วนะจริง สวยเพื่อน โอ้ มึงไม่มีใครมาช่วยกูละ โอ้ มันบ้าอะไรวะสวยเพื่อนไม่เงย โอ้ โอ้เหนื่อยมาก มา ไม่จะเดา กัปตันสั่งให้ตีดักแต่ไม่มีใครเอา ต้องมีแน่ ว่าแล้ว มุกเดิมๆของพวกเทนมันก็เล่นอย่างเงี้ยครับ เพื่อน เฮ้ย จีบเกอร์เฉย ดีมาก เอามังกรเอามังกร โดน เพื่อนเพื่อนเจ็บมากเจ็บมาก ฟักเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเตียวเจ้แม่งโกงป่ะเนี่ย มันคือแค่ขอบแมปเลยล่ะ อยู่คนละมุมเดินโดนกันเฉยเลยโอ้ยชิบหายแล้ว สวยเพื่อน โคตรงง สวยเพื่อน สวย ได้เลย นิดเดียว เพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น เอออะไรเนี่ยหิวจัด อือหือ โอ้งั้นกูไปดีกว่าปะ มามา โอ้ศัตรูแม่งเยอะชิบเป่ง รอด สวยเพื่อน สวย เชี่ยเลยเนี่ย เนี่ยเรา เท่าไหร่ สวยเพื่อน สวยแล้วกูสวย มีบ้านเนี่ย skill สองอ่ะ สวยเพื่อน โอ้ยไอ้บ้าเอ้ย กูดูมาด้วยกันนี่โซโล่จริงป่ะเรา ไปครับ อะไรวะอะไรวะ โดน โดน เริ่มเลยวะ ไม่ถึง ไม่ไรอ๋อ เท่าไหร่ไป ไม่ไหว โอ้ย ไม่เงย เท่าไหร่เท่าไหร่ ไปแล้ว เฮ้ยเตียวนี่มันโหดไปเปล่าวะ แม่งบวกก็บวกคีบก็ไม่เคลียร์เคลียร์คีบให้กูด้วยดิ นี่ชนะคือต้องหาคนเก่งหนึ่งคนเพื่อที่จะคอมโบวะ ไป คนเก่งหนึ่งคนเพื่อที่จะคอมโบไปเชี่ยเลย เก่งมาก เจงการนี่แหละตัวเจ๋งอะ ตอนไหนตอนไหน ตาย เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่การการ การ สู้ดิวะสู้ดิวะ เร็วเร็วเร็วสู้ดิวะ สวย เชี่ยเลยเนี่ย สวยเพื่อนสวย เล่นมันเล่นมันเล่นมัน โอเค เก่งมาก ต่อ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 หมดต่อหมดยิงหมดยิงหมดยิงหมดเด้ ยิงเด้ ไม่ไหววะไม่ไหววะดูทรง โอเคโอเคอยู่ เอ้า บ้าเลย ตายหมดเหรอ สวยเพื่อน มาดิเพนมาดิ ชนหน่อยเว้ยชนหน่อยเว้ยโอ้ย โอ้ย แกเลย มามึงไปเคลียร์นู่นมา เออมึงยืนนี่นะ ดีมาก โอ้เชี่ยเลยเนี่ย สวยเพื่อนสวย ดูทรงไม่น่าไหวว่ะงานนี้ โอ้เชี่ยเอ้ย โอ้โห โอ้จะเอาอะไรไปไหววะกูถามจริง เห็นทีต้องโชว์ละ เห็นทีต้องเอาจริงกันหน่อยแล้ว ก็ มาวางเพื่อนวาง โอ้ย นี่งานสวยงี้สวย โอเค โอเคสวยเพื่อนระวังระวังโอ้ชิบหายละ อือหือ เอาเต็ม มาเพื่อน เป็นหน้ายำกระหม่อมว่ะเป็นหน้ายำกระหม่อม เพื่อนสวย ผมโดนได้ไงวะ แป๊บแม่งต่อยแม่นชิบเป่ง มันไม่ล้างซีซีแล้วใช่ไหม แต่ถ้ามึง ฟิกเกอร์ยกกระบอมสวยเพื่อน เจ็บนิดนึงแต่ไหวอยู่ มาแล้วหนึ่งที สมาเพื่อน ทานส่วนแล้วกับเจ้า สวยมากเพื่อนไม่ไหววะ เยอะเกินตัวเยอะเกิน สวยจิตสวยจิตสวยจิตมาดิ มาดิวะ มันจะตายยังตรงนี้ ไม่งั้นกัน สวย มาตีดักอยู่ เอาเดี๋ยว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  สวยเพื่อนอืมไม่เงี้ย ไม่ไหวจริงว่ะ สวยเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ได้ใครเนี่ย ได้มาคิวเดียวเองแล้วนี่ สวยเพื่อน สวยจิวสวยจิวอันนี้สวยจิว เอาไอเตียวไอเตียว สวยเพื่อน ดีมาก ข้างหลังข้างหลังโอเคสวย สวยเพื่อนสวย เป็นคนเปรี้ยวเป็นคนเปรี้ยวสวยมาก ชิวชิวชิว มาดิมึงอะ สวยเพื่อนยานเอาเลยยานจัดจัดสวยเกมอีกหนึ่งเกมอีกหนึ่ง ดีมาก ยานต่อสวย ข้างหลังข้างหลังเว้ยข้างหลังเว้ย เออสวย แอคแล้วแอคแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยความเร็วเชื่อมจริงผมทั้งนั้น เรามาก่อนวะงั้นเราเอาดักได้เลย ข้างหลังมาวะ ไปสวย เราต้องปราบเตียวเซียนให้ได้นะเนี่ยงานนี้ เอาเอาเอา อือชิบหายแล้วผิดตัว สวยอยู่สวยอยู่ โอเคเสียงติ เสียงตีหนึ่งเสียงตีหนึ่ง ตายเอาให้ตายกูโดนว่ะสวยเพื่อนสวยเพื่อน ฟรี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  ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว มาช้าไปหน่อยว่ะอือเพื่อนเอ้ย รีบมาดิตัวไหนหมดแฟวแฟว สวยครับ ฟิกเกอร์ยกกำลังมา ทันสวยเลยกันเช้าทันแวนด้วยตามแวนด้วย แวนเจ็บมากแวนเจ็บมาก อืม ทันสวยเลยกันเช้าเอ้าตันไม่โดนวะ บ้าเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยจะไหวปะเนี่ยเราไหวปะเนี่ยเรา โอ้ยไม่โดนไม่โดนอะไรของคุณครับเนี่ยอะไรของคุณครับเนี่ยโอ้ย โดน โอ้ยชิบหายแล้วจะตาย เอาเว้ยถอยก่อนเว้ย การ การบ้านไว้ครับ เอาอยู่ครับเพื่อนเอาอยู่ครับ อันนี้สู้มันวะ โถมโถมโถมกำลัง ตาย สวย ช่วยหน่อยช่วยหน่อย น่าจะเอาผมน่าจะเอาผม สเก็ป เอาหิวผมแน่ เฮ้ย ดี เจ๋งอยู่ สวย ลิเตอร์โลยังไงก็ได้เปรียบแล้วลิเตอร์โลมา วันนี้นะครับผมก็ว่าสู้กันหลากหลายเกมแล้วกันนะครับมีแพ้มีชนะกันบ้างนะครับเพิ่มมาหนึ่งดาวนะครับแต่ไม่เป็นไรอีกแค่เก้าดาวเราก็จะขึ้นคอนกันแล้วนะครับแล้วก็อีกสิบเอ็ดวันนะครับยังไงก็ทันใครที่ชอบนะสามารถกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับและตอนนี้นะครับพี่หนึ่งสุภาพบุรุษเขาได้มีระบบสมาชิกแล้วนะฮะใครที่สนใจนะครับสมัครได้เลยนะครับกับหม้อสุภาพบุรุษหนึ่งนะครับผมนะครับคุณจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายทั้งสติกเกอร์ของเขาเข้าร่วม Discord แล้วก็คลิปสำหรับชาวสมาชิกเท่านั้นนะครับและมีอีกแพ็กเกจหนึ่งก็คือหม้อสุภาพบุรุษ หนึ่ง วี หนึ่ง นะครับสิทธิพิเศษเหมือนกับหม้อสุภาพบุรุษหนึ่งนะครับแต่ว่าคุณจะสามารถท้าหนึ่งหนึ่งกับผมได้นะครับใครที่อยากสนับสนุนยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้นะครับที่ถูกชาวแชทรังแกนะครับจนเล่นไม่ได้ต้องมาเล่นโซโล่นะครับใครที่สงสารเห็นใจนะก็จะเป็นเพื่อน <laughs> โอเคครับวันนี้ก็เช่นเคยนะเจอกันใหม่เพื่อเกิดต้องการครับ อี พี หนึ่งเราควรเอากี่กี่เกมดีครับ อี พี หนึ่งผมเอาสามเกมนะ มาดีกว่า อยากจะถามทุกคนว่า อี พี หนึ่ง เราควรเอากี่เกมดีนะ อี พี หนึ่งผมเอาแค่สามเกมนะครับแต่ว่า อี พี นี้เราเอาสามเกมหรือเราจะเอาให้ขึ้นคอมหนึ่งเลยไหม ผมว่าง่ายว่ะ แหมแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวมันก็แบบ จุบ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 แล้วจับจับแล้วอ่ะดูดิ เอาอยู่ โอ้เมื่อไหร่อย่ากดเนี่ย เออ เฮ้ย กูไม่ต้องเล่นอะไรเวนเอ้ย พูดใหม่อีกรอบนะครับผม อี พี หนึ่งนะครับ ผมใช้ทั้งหมดสามคลิปนะต่อหนึ่ง อี พี อยากจะถามคนดูว่าเราควรใช้กี่คลิป เออ กี่เกมต่อหนึ่ง อี พี นะครับผม เอาสามคลิปเท่าเดิมไหม หรือว่าจะเอาให้ขึ้นคอมหนึ่งไปเลยนะฮะ คอมเมนต์กันได้เลย โอ้โหเมื่อไหร่พี่จะกดดิไอ้เชี่ยเอ้ยบึ้ง เออ ให้ ครับ ในแต่ใน อี พี หนึ่งที่ผ่านมานะครับ ผมใช้สามคลิปนะ สามเกมนะครับ ถึงได้หนึ่งคลิป แล้วทุกคนอยากให้หนึ่ง อี พี มีกี่คลิปนะฮะ จะเอาแค่สามคลิปเท่า อี พี หนึ่ง หรือจะเอาให้มันขึ้นคอมหนึ่งไปเลยครับ